3 วันงั้นหรือ แม้ว่าจะไม่มีโชควาสนาข้าแซ่เจ้าก็คิดที่จะเฝ้าหลุมศพของท่านแม่ เพื่อแสดงความกตัญญูอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สหายเซินกล่าวช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก แค่คุกเข่า3 วัน 3 คืน พลังบำเพ็ญของข้าก็จะกลับคืนมางั้นหรือ ไม่แน่นอน สหายเจ้าไม่จำเป็นต้องคุกเข่าก็ได้ เจ้าสามารถยืนได้ ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรกัน ท่านแม่คอยปกป้องข้าอยู่บนสวรรค์ ข้าไม่มีทางดูหมิ่นท่านแน่นอน ข้าแซ่เจ้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะคุกเข่า3 วัน 3 คืน สหายเจ้าอย่าโน้มน้าวข้าเลย ข้าจะแสดงความกตัญญูต่อท่านแม่ ดูจากภาพโชคลิขิตน่าจะเป็นวันที่ 15 วันที่พระจันทร์เต็มดวง หากเป็นวันที่ 15 จากการคาดคะเนของข้าแล้วก็ไม่น่าจะเกิน 3 วัน ในเมื่อสหายเจ้าต้องการแสดงความกตัญญู เช่นนั้นข้าก็จะไม่โน้มน้าว สหายเจ้าคุกเข่าคงไม่ขยับตัวไปไหน อาหารพวกนี้สำหรับเจ้า พยายามเข้าละข้าจะเป็นกำลังใจให้ สหายเซินไม่เพียงยอมเสี่ยงอันตรายจากวิถีสวรรค์เพื่อข้า ยังได้เตรียมสิ่งของต่างๆ ไว้อย่างรอบคอบให้กับข้าอีกด้วย หล่อเหลามีเอกลักษณ์ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เจ้าจะสมบูรณ์แบบเกินไปแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่องค์หญิงจะถอนหมั้นข้า สหายเซินไม่เพียงจะหล่อซ้ำยังจิตใจดีอย่างยิ่ง สหายเจ้าข้าขอตัวลา บอกว่ายืนเฝ้าหลุมฝังศพก็ได้ แต่เขายืนกรานที่จะคุกเข่า และยังไม่ยอมให้ข้าโน้มน้าวเขาอีก แม้ว่าการแสดงความกตัญญูเป็นเรื่องที่ดี แต่นี่เหมือนกับข้ากำลังหลอกลวงเขา ช่างเถอะแม้ว่าเขาจะสูญเสียพลังบำเพ็ญ แต่ร่างกายของเขาก็ยังแข็งแกร่งดี คุกเข่าแค่3 วันคงทำอะไรเขาไม่ได้ หลังจากที่พลังบำเพ็ญของเขากลับมาข้าค่อยลากเขาไปแดนศักดิ์สิทธิ์เทพสวรรค์ แล้วค่อยชดใช้ให้กับเขาก็แล้วกัน ไม่ว่าอย่างไรครั้งนี้พวกเรามาเก็บเกี่ยววาสนาของฟางฉาง โชควาสนาน่าจะอยู่ในส่วนลึกของหมอกลับแลที่นี่ใกล้ค่ำแล้วหมอกคงหนาเป็นพิเศษ ด้วยอิทธิพลของพลังพิเศษจึงทำให้ไม่สามารถขี่กระบี่ห่อเหินได้ ศิษย์น้องให้เจ้าเฮ้าคุกเข่าต่อหน้าหลุมศพจะพบโชควาสนาจริงงั้นหรือ จากการทำนายไม่น่าผิดพลาด นอกจากนี้จากการทำนายของข้า หากท่านไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ท่านก็จะพบโชควาสนาเช่นกัน ก็แค่โชควาสนา ศิษย์น้องเข้าไปในส่วนลึกย่อมต้องพบกับอันตรายเป็นแน่ ศิษย์น้องข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเจ้าดีกว่า ศิษย์พี่ต้องการปกป้องข้าแม้ว่าจะฟังดูน่าซาบซึ้ง แต่ทำไมข้าดูไม่เหมือนเป็นลูกผู้ชายเลย ช่างเถอะตอนนี้ข้าอาจจะต้องการให้ศิษย์พี่ปกป้องข้าจริงๆ ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่หมอกยิ่งหนา มีสิ่งอันตรายที่คาดไม่ถึงจำนวนมาก ครั้งแรกพบโชควาสนาของเจ้าเฮ้า เห็นชายลึกลับสิ้นชีพกลายเป็นดาวตกเพลิงดวงหนึ่ง จากนั้นก็พบเถาจองจำเสียงขั้นสี่บงวงแหวนเหนือศีรษะของจางอินซี แม้แต่ลุงกุ้ยและคนอื่นๆก็พบวาสนาเช่นกัน หมอกลับแลก่อนหน้านี้มีเถาจองจำเสียงปรากฏขึ้นมาไม่ถึง10ต้น แค่ลุงกุ้ยชินเกาจางอินซีชินวินตี้นี่ก็ป่าไป4ต้นแล้ว นอกจากนี้ข้ายังบังเอิญเห็นเถาจองจำเซียน บนวงแหวนของผู้บำเพ็ญคนอื่นๆ ที่เข้ามาในเมืองหมอกลับแลด้วย เถาจองจำเซียนที่ปรากฏขึ้นในครั้งนี้คงไม่มีต่ำกว่า 50 ต้นแน่ ในฐานะตัวยงนิยายจากชาติก่อนอย่างข้า เหตุการณ์เช่นนี้ถือว่าไม่ปกติ ต้องมีปีศาจซ่อนตัวอยู่เป็นแน่ หมอกลับแลครั้งนี้น่าจะอันตรายกว่าครั้งก่อน หากจางอินซีไม่อยู่ข้างกายข้าเองก็หาได้วางใจไม่ เอาล่ะรีบไปทำให้มันจบๆเลยดีกว่า เมื่อพบโชควาสนาของฟางฉางเมื่อใดข้าจะรีบออกไปจากที่นี่โดยทันที บุรุษไม่ยืนข้างกำแพงที่อันตราย ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรก